พึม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 ไม้ฟาดไม้ฟาด ไม้ฟาดบ้านเราเรียกว่าไม้ฟาด
ไม่เป็นไรพี่เอกลักษณ์
Lexus.
ฝากรอยตีนบนหน้าผากกูเตะผ่ามากกลายเป็นอัคราสาบเย็ดแม่ถ้าไม่ถือไม้ทีไม้ฉากใช้ปืนใช้ดาบเดี๋ยวมึงโดนไม้ฟาดเย็ดแม่พวกกูใช้ skill ไม่ใช้ปากความฉลาดมึงยังขาดเย็ดแม่งั้นมึงรูดสิบปากเย็ดแม่หุบปากเย็ดแม่ตีนกูมึงเข้ามากราบเย็ดแม่ไอ้เหี้ย
ขวานมึงหัดใช้ไม่ใช่ใช้ปาก เห็นทั้งแก๊งที่พวกมึงโม้ว่าโคตรร้ายกาจให้มึงมองลงไปข้างล่างมีตีนไว้ให้กราบอยู่กับจันนิวเดี๋ยวกูไล่ฟาดไม่ได้ไม้ฟาดเลยโว้กูไม่ใช้ดาบใช้ลามฟาดคอให้ขาด Don't fuck with my gang my crew ไอสัตว์เด็กมึงไม่คูกูไม่ดูไม่จับโดนฟอกูฟาดไปพวกมึงก็ใกล้หลับก่อนที่มึงจะพุ่งจะพามมึงก็ควรจะดูสภาพสบ้างเพราะว่าดูสภาพมึงมันไม่สะอาดสะอ้านที่มึงเอาแต่ด่ามึงว่าปากจะว่างด่าไปมึงมันก็ไม่กระทบเพราะว่าหนังหน้ามึงก็อาจจะด้านหน่วยการมึงพลาดไม่มีคุณค่าอย่ามายุ่งมากเจอกูมึงทราบเพลงมึงเฟกจังใครฟังมึงบ้างว่าโอ้
ไม้ฟาดไม้ฟาด
ฝากรอยตีนบนหน้าผากกูเตะผ่ามากกลายเป็นอัคราสาบเย็ดแม่ถ้าไม่ถือไม้ทีไม้ฉากใช้ปืนใช้ดาบเดี๋ยวมึงโดนไม้ฟาดเย็ดแม่พวกกูใช้ skill ไม่ใช้ปากความฉลาดมึงยังขาดเย็ดแม่งั้นมึงรูดสิบปากเย็ดแม่หุบปากเย็ดแม่ตีนกูมึงเข้ามากราบเย็ดแม่ไอ้เหี้ย
รายศาสตร์หน้ามึงด้วยอักขระสาบขอแค่มือเปล่าพอกูไม่ได้ถนัดดาบมึงไม่ใช่เพชรประดับจากและกูไม่เก็ตพวกปฏิปักษ์กูโหคังเงี้ยมึงลองไปเช็คกูไปสเตเล่นมึงสเดททำเอามึงเดทไปดิไอ้สัตว์พวกหน้าหางหมาวัดเปิดประตูมาแล้วให้ลูกหลานขานรับกูไล่คาถาสามชั้นเพื่อเก็บสัตว์หางหมาฟักและทดที่มึงแน่สิข่าวแต่กูมึงสังสาระไม่มีสติและสตังค์เสียเวลาคุยพวกทุจริตและระยำขับบุคติและยังไงนะมึงก็โยกได้ละกันอีกแป๊บมึงพังแน่ไม่ง่ายเหมือนวันแรกเรียกทันตกรรมแพทย์ให้ลงมาลุมสกรรมแม่งเนี่ย
ไม้ฟาดไม้ฟาด
ฝากรอยตีนบนหน้าผากกูเตะผ่ามากกลายเป็นอัคราสาบเย็ดแม่ถ้าไม่ถือไม้ทีไม้ฉากใช้ปืนใช้ดาบเดี๋ยวมึงโดนไม้ฟาดเย็ดแม่พวกกูใช้ skill ไม่ใช้ปากความฉลาดมึงยังขาดเย็ดแม่งั้นมึงรูดสิบปากเย็ดแม่หุบปากเย็ดแม่ตีนกูมึงเข้ามากราบเย็ดแม่เฮ้ย feel มันดีจังตั้งแต่กูดูด โอ จี feel กู so free ถึงแม้ว่าจะนานๆทียำภาพวน loop วงลีเหมือนกูถูกดนตรีดึงดูดให้กูแม่งลอยบินยันตากูแดงปูดทีดีที่กูหลุดจริงๆเหมือนไม่เน้นวงแหวนชาลิงกันว่ามึงเธอมาคุยกับกูแล้วเธอบอกกูตลอดว่าจริงๆแล้วเธอต้องการจริงจังถ้ามึงต้องการยิงกูต่อให้มึงเลย เอ เค หรือว่าจะ บี บี กัน I'm so fucking cool เย็ดแม่มึงไม่ต้องมาทำเป็นปานีกันกูต้องหาต้องปานีมึงขอแค่นาทีหนึ่งกูจะทำให้มึงแม่งตายจริงจังโว้
ไม้ฟาดไม้ฟาด
ฝากรอยตีนบนหน้าผากกูเตะผ่ามากกลายเป็นอัคราสาบเย็ดแม่ถ้าไม่ถือไม้ทีไม้ฉากใช้ปืนใช้ดาบเดี๋ยวมึงโดนไม้ฟาดเย็ดแม่พวกกูใช้ skill ไม่ใช้ปากความฉลาดมึงยังขาดเย็ดแม่งั้นมึงรูดสิบปากเย็ดแม่หุบปากเย็ดแม่ตีนกูมึงเข้ามากราบเย็ดแม่ฝากรอยตีนบนหน้าผากกูเตะผ่ามากกลายเป็นอัคราสาบเย็ดแม่